สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำขนมฟักทอง งาทอดไส้เผือกวัตถุดิบหลักของเรา ฟักทอง เราจะใช้ฟักทอง สามร้อย กรัม แป้งข้าวเหนียว สามร้อย กรัม แป้ง แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัม งาตามชอบนะคะ และก็เผือกกวนค่ะ เกลือเล็กน้อย เราไม่ใส่น้ำตาลในตัวแป้ง เพราะว่าให้หวานที่ไส้ได้ทอดง่ายๆ ถ้าเราหวานที่ตัวแป้งจะไหม้เร็วนะคะ อันดับแรกเราจะมาหั่นฟักทองเพื่อที่จะนำไปต้มก่อนนะคะ ฟักทองนี่เป็นฟักทองมันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแต่เนื้อ ปอกเปลือกให้หมดฟักทองเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราหั่นบางๆนะเพื่อนนะ เติมน้ำ น้ำแค่พอท่วมนะคะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเดือดสุก แล้วเราจะไปใส่แป้งกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวเราชั่งมา สามร้อย กรัมนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเนื้อฟักทองสุกมาใส่นะคะ ข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัม เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองมาใส่เลยค่ะ ฟักทองเราต้มสุกแล้วนะคะ ทำชิ้นเล็กนะคะ พอนวดไปก็เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เอามาลงร้อนๆนี้เลยใช้ทัพพีก่อนนะคะเราจะนวดจนแป้งเป็นเนื้อเดียวกัน กับฟักทองเลยค่ะ ขนมฟักทองงาทอดเนี่ยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้วิธีการทอดหรือการจี่ แต่วันนี้เราจะทำแบบจี่นะคะ ไม่ทอด ถ้าทอดก็เหมือนขนมอีตุ๋ยนะคะ ตอนนี้แป้งเย็นอุ่นแล้วนะคะ เราใช้มือสัมผัสได้แล้วเราก็จะนวดเลยค่ะ นะคะ นวดจนเนียนนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนเนียนค่ะ เรานวดแป้งนะคะ กับเนื้อฟักทองเข้าด้วยกันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นเลยค่ะ เราจะคลุกงาค่ะ เราใช้งาดิบนะคะ ไม่ใช่งาสุก นะคะ เราไม่ได้คั่วนะ การปั้นเราจะใช้น้ำมันพืชช่วยค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ มือแตะน้ำมันพืชลูบๆนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เราเลยนะคะ ไม่ ไม่ต้องหนามากนะคะ ถ้าหนามากแล้วเขาจะ สุกช้านะคะ ไม่ต้องหนามาก เอาเป็นบางๆนะคะ ไส้ ตามชอบเลยค่ะ นะคะ เพราะว่า เรา หวานด้วยไส้นะคะ ฉะนั้นแล้วไส้จะเยอะหน่อย พอเราปั้นได้แบบนี้แล้วนะคะ เราไปแตะที่งาเลย นะคะ แตะแบบนี้เลยนะคะ เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็กดๆหน่อยนะคะ กดๆหน่อย ปั้นเสร็จนะคะ เรามาเรียงใส่ถาดไว้เลยค่ะ นะคะ เรียงไว้ก่อนที่เราจะไปจี่นะคะ ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าบางท่านอาจจะได้ไอเดียเอาไปทำขาย นะคะ เราไม่ต้องไป ปั้นไปจี่ไป นะคะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้สามวัน เดี๋ยวทำจะเสร็จแล้วเราไปจี่กันนะคะ เราปั้นพร้อมที่จะจี่แล้วนะคะ เวลาเราซ้อนกันเราก็ควรจะใช้ถุงพลาสติกนะคะ มาวางแบบนี้นะคะ เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวแป้งเขาติดกัน เราไปจี่เลยค่ะ จะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ ในการจี่ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมแห้งนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ ขนมเราก็ วางได้เลยค่ะ นะคะ ปิดฝา ให้เขาอบนะคะ จะได้สุกทั่วๆนะคะ พอเขาเหลืองข้างหนึ่งนะคะ เราก็ค่อยๆกลับ ปิดฝาไว้สักนาทีกว่าๆนะคะ เพราะว่า ให้เขาอบได้สุกทั่วๆ เดี๋ยวแป้งไม่สุกนะคะ กลับไปกลับมาได้เลยค่ะ กลับบ่อยๆได้เลย พยายามจี่ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรงนี่ไหม้นะคะ งาไหม้จะไม่สวย แล้วก็จะขมด้วยค่ะ เหลืองกรอบดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เอาขึ้นเลยนะคะเพื่อน น่าทานไหมคะ น่าทานไหม ขนมฟักทอง สลัดงา หรือฟักทองงาของเราไส้ เผือก พร้อมทานแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อน น่าทานมาก หอมงา ให้เพื่อนดูไส้นะคะ เราใส่ไส้เยอะๆแน่นๆเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ ไส้เผือก หอมมากค่ะ หอมมาก ทำไม่ยากด้วยนะคะ ในขั้นตอนไม่ซับซ้อนอะไรเลย อาจจะช้านิดนึง ตอนที่เราต้ม เผือกแล้วก็กวน นะคะ แต่อันนี้เราทำเผือกกวนไว้แล้วนะคะ ทำไส้ไว้แล้ว เรามาทำต่อ เพียงแต่นวดแป้ง ห่อไส้แล้วก็เอาไปจี่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เพื่อนๆถ้าได้ไอเดียจากคลิปนี้แล้วลองทำทาน พอทำอร่อยแล้วก็ทำขายได้เลยนะคะ หรือบางท่านอาจจะ มีอาชีพในการทำขนมตอนเช้าอยู่แล้ว นะคะ เรา ห่อแป้งเสร็จเรียบร้อยก็เข้าตู้เย็นไว้ เช้าไปก็ไปจี่ ขายร้อนๆนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่ได้พบกับการทำอาหารประเภทต่างๆเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ